กระบะยกสูงราคาเบาๆกับเจ้า Isuzu D-Max 1.9Z Hi-LANDER ปี 2016 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าคันนี้น่าสนใจยังไงกันบ้าง กระจังหน้าตกแต่งด้วยโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์แบบฮาโลเจน ไฟตัดหมอกคู่หน้า ไฟท้ายแบบ LED กันชนท้ายตกแต่งด้วยโครเมียม กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ล้อแม็กอัลลอยขนาด 16 นิ้ว ชายบันไดด้านข้าง ประตูแคปเปิดได้ ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยโทนสีดำ เบาะที่นั่งหุ้มด้วยผ้า พวงมาลัยหุ้มด้วยหนัง ชุดมาตรวัดเรืองแสงพร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เครื่องเสียง CD MP3 รองรับบลูทูธ ระบบปรับอากาศแบบมือหมุน เกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ เครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตร 150 แรงม้า ออกรถวันนี้แค่ 55 บาท รับประกัน 5 ปี 50,000 กิโลเมตร แถมมีเลขาดูแลฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง และมีรถให้ใช้ระหว่างซ่อม สนใจเจ้า ISUZU D-MAX 1.9Z Hi-LANDER ปี 2016 คันนี้ ติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย CarX ทุกการขับขี่มีรอยยิ้ม